ที่โชว์ให้ยายดูนะครับ คุณยายผมก็รู้สึกประหลาดใจว่ามีรถ Grab Taxi มารับที่หน้าบ้าน และตอนนี้ก็ กำลังมุ่งหน้าไปที่ เมืองทองธานีครับ ผมอธิบาย ให้คุณยายผมพี่โชเฟอร์
ครับ
แก อยากให้แกรู้ว่าเดี๋ยวนี้เราไปขึ้นแท็กซี่เนี่ย
เราไม่ต้องไปเรียกข้างนอกแล้ว
เออเราไม่ต้องไปไปยืนโบกแล้ว
อ่าฮะ
ให้เขามารับหน้าบ้านเลย เมื่อกี้เห็นยายผมไหม
ครับผม
อ่ายายผมอายุเก้าสิบอ่ะ
โอ้โห
ให้แกเดินออกมาดู
อ่าฮะ
ว่าเดี๋ยวนี้โลกเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้นะยาย
อ่าฮะ
อ่า โอเคครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของ Grab Taxi นะครับ เป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีครับ ได้ทาง ผู้ขับรถนะฮะใช่ไหม
ใช่ครับพี่ครับ
ผู้ขับรถได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับใช้ Grab นี่ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิครับ
ก็ ก็อย่างที่ผมว่าแหละครับมันเอื้อเอื้อเอื้อประโยชน์ของผมตรงที่ว่าจังหวะเราอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถกดรับได้ไม่เสียโอกาส ลำพังที่จะไปวิ่งหาคนอย่างเดียวก็อย่างหนึ่งแล้วนะครับใช่ไหมรถก็เยอะ
ฮะ
ถ้าเรามาขับแก๊ปแท็กซี่ มันก็เพิ่มโอกาสของเราถ้าเรา อยู่ใกล้แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้งานสูงมาก
นี่ไปนี่ไป ไม่ต้องไปเล่หาปลาเลยนะ
ใช่ครับไม่ต้องไปวิ่งเท่าไหร่
อ่าปลาวิ่งมาเลย
อ่าบางทีจอดซุ่มผมอ่ะ
จอดซุ่มด้วย
อ่าจอดซุ่มเลยว่ารู้ว่าตรงนี้ขึ้นงานขึ้นเยอะคนตรงนี้ใช้รถเยอะก็จะซุ่มแล้วผมอ่ะ
ไม่ต้องไปวิ่งนะครับในกรณีของผมซึ่งเป็น
ใช่
สมาชิกหรือลูกค้าของ Grab นะฮะก็ บ้านผมมันอยู่ลึกนะครับ
ครับ
อ่าลึกเข้ามาถ้าเดินออกไปเนี่ยก็ห้าร้อยเมตร
อ่า
ต้องเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกเสียเงินสองต่อ
ครับ
นะครับต้องอธิบายทางอีกโอ้โห นี่
เดี๋ยวนี้ จี พี เอส มาไม่ถูกกดจี
อ่า
พี เอส เลยครับ
เปิ๊บเดียวจอดหน้าบ้านเลยครับ นี่เป็นประโยชน์นะครับของเทคโนโลยีซึ่งก็ เล่าให้คุณยายอายุ เก้าสิบ ปี ฟังนะคุณยายของผม ซึ่งยายก็ Amazing Thailand มาก นี่ก็เป็นประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีซึ่งทุกคนต้อง อัปเกรดชีวิต
ใช่ครับต้องอัปเกรดจริง
นะอัปเกรดชีวิตอัปเกรดเทคโนโลยีตัวเอง
ๆไม่ใช่มีไว้เล่นเฉยๆ <laughs> ไว้โชว์เฉย
แล้ว พี่โชเฟอร์ใช้เป็นเป็นสมาชิก Grab นานยังครับเนี่ย
ๆโอ้ตั้งแต่หลังบอลโลกครับหลังฟุตบอลโลกก็สองปีกว่าแล้วสองปี
สองปีกว่าได้เงินเพิ่มขึ้นประมาณเดือนเท่าไหร่ฮะ
อ่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนครับถ้าเราขยันวิ่งบ่อยๆมันก็ได้เยอะครับแรกๆใหม่ๆมันมีโปรโมชั่นเยอะนี่เชื่อไหมครับสามเดือนแรกนี่ผมสามารถได้ยางใหม่ฟรีสี่เส้นเลย ส่วนต่าง
ได้ยางใหม่ ยางใหม่ฟรีนี่มันเส้นเท่าไหร่ผมไม่รู้
ยางหนึ่งก็เส้นกับพันเจ็ดพันแปดนะครับ
ต่อเดือน
ครับได้เลยครับ แรกๆครับตอนตอนผมเริ่มวิ่งใหม่ๆก็ช่วงนั้นแก๊ปเปิดตัวใหม่ๆไม่นานนะครับโปรโมชั่นก็เยอะ
ฮะ
แล้วมันเป็นผลประโยชน์กับแท็กซี่มากคือเขาต้องการลูกค้าต้องการเอาสมาชิกเข้าวิ่งแก๊ปใช่ไหมฮะ
ฮะ
มันก็ได้ส่วนต่างเยอะช่วงนั้นโอ้โหเงินดีมากครับเดี๋ยวนี้ก็โอเคครับมันก็ถึงว่าจะไม่มีโปรโมชั่นอะไรแต่ก็มันก็เสริมรายได้เราขึ้นมา
อ่า ครับ
อีกระดับหนึ่งอะครับ
ได้ทุกคนในชีวิตต้องการเงินทั้งนั้น
ใช่ครับ
มากน้อยก็ให้มี นะครับ อัปเกรดเทคโนโลยี อัปเกรดชีวิตครับ ขอบพระคุณครับ